สวัสดีด้วยด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้อยู่กับเกม Crazy Rock จะเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่เราลองเล่นลองดูนะซึ่งตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ที่ระดับมีระดับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองก็คือด่านที่ยี่สิบสองนั่นเองนะตอนนี้นะครับเราก็สะสมนะครับสำหรับธนบัตรสีเขียวนะครับย้ำเป็นธนบัตรสีเขียวนะตอนนี้ไปแล้วสามร้อยสิบเอ็ดบาทซึ่งการถอนขั้นต่ำเข้า TubeBuddy Wallet นะจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทสำหรับสายฟรีนะเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะจะไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมส่วน เหรียญทองนะครับไปถึงไหนแล้วนะครับเหรียญทองของเรานะครับตอนนี้นะครับก็ อยู่ที่หนึ่งบาทนะครับเราเล่นแค่สองวันเท่านั้นนะครับเราได้อยู่ที่หนึ่งบาทนะต่อมานะครับเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับรางวัลใหญ่ของเรากดคลิกรับไปได้เลยตอนนี้นะครับของผมนะครับมีอยู่ที่สามร้อยหกสิบสองบาทนะครับเล่นแบบสายฟรีนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถถอนได้ไหมจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะครับหรือง่ายเกินไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ของเราจะสามารถถอนได้ไหมจะมีการรอคิวไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับกดคลิกที่การถอนของเราได้เลยทำการกดคลิกที่ถอนนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำการใส่เบอร์ TubeBuddy Wallet ของเราเข้าไปก่อนนะ ทำการกดคลิกยืนยันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะทุกคนทำการกดคลิกยืนยันเดี๋ยวมาดูว่าการถอนของเราจะสามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้ไหมทำการกดคลิกยืนยันนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การแจ้งเตือนการชำระเงินคำขอการถอนเงินจะได้รับการ ยอมรับแล้วนะครับเนื่องจากมีการถอนจำนวนมากนะครับจึง เป็นการดำเนินการปัจจุบันมีการชำระเงินสดประมาณสามร้อยต่อวันนะครับอ่าสามร้อยต่อวันและคุณอยู่ในลำดับที่เก้าร้อยหกสิบห้าในคิวนี้นั่นเองนะครับ คุณยังสามารถใช้แตรนะครับเพื่อข้ามคิว เพิ่มลำดับของคุณได้หากคุณถึงหนึ่งร้อย การชำระเงินของคุณจะถูกโอนไปช่องทางพิเศษทันทีอ่าสำหรับตัวนี้มีเงื่อนไขโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ มีแตรโผล่ขึ้นมานะครับอ่ามีแตรโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งแตรของผมนะครับมีอยู่หนึ่งชิ้นนะครับอ่ามีแตรอยู่ที่หนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับซึ่งสายฟรีนะครับจะรับแตรได้จากการทำภารกิจรายวันของเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรากดคลิกรับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าแตรของเรานี่สามารถใช้จากตรงไหนได้บ้างนะ กดคลิกนะ ตอนนี้ผมลำดับคิว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็ค มาเช็คลำดับคิวกันก่อนนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบห้า อ่ะ ถ้าครบ หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าครบ หนึ่งร้อย นะ ก็จะได้รับอยู่ที่ เส้นทางพิเศษ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะ กดคลิก หนึ่ง คิว เอาลองดูนะ หนึ่ง คิว เป็น แปดร้อย สี่สิบสอง อ่ะ แปดร้อยสี่สิบสอง นะทุกคน อ่ะ ลำดับของคิวของเรานะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ แต่อย่าลืมนะทุกคน เขาบอกไว้ว่าการชำระเงินต่อคิวอ่ะทุกคน ต่อคิวอยู่ที่ สามร้อย คนต่อวันนั่นเอง สรุปว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอดูนะทุกคน เราปล่อยลองดูไหม ลำดับของเราจะเคลื่อนเข้ามาไหม หรือไม่เคลื่อนเลย ถ้าไม่เคลื่อนแสดงว่าเราจะต้องเล่นลำดับคิวนี่ให้ได้ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ตอนนี้นะครับก็แต่ของเราอยู่ที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับการอัปเดตของเราสำหรับสายฟรีที่เราเล่นไปกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเพิ่มกันก่อนนะครับ อ่า เพิ่มกันก่อนนะครับ ลำดับนะครับการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สี่สิบสองทับหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเล่นนะครับสำหรับ การดูวิดีโอของเรากันดีกว่า อ่า ตอนนี้เราทำครบเกือบหมดแล้วนะครับ เราจะมาดูวิดีโอของเรากันนะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อย นั่นเองเพื่อจะทำการรับแปรนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อ่ะ เฮ้ย ต้องรอ สอง นาทีด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ น่าจะรอนานนั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูนะ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมเข้าคิวอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสอง เดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตแล้วกันว่า ถ้าผ่านไป สองถึงสาม วันหรือ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ลำดับจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ ถ้าใครเล่นก่อนผมก็เม้นหน่อยละกันว่าลำดับมีการเปลี่ยนแปลงไหม หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกคน เพราะจากคิวของเรานะครับ สังเกตดูนะ เขาบอกไว้ว่านะครับ การถอนนะครับ จะ เปลี่ยนลำดับทุกๆ สามร้อย ก็คือวันละ สามร้อย ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ กฎของการถอนเดี๋ยวมาอ่านกันหน่อยนะครับ กฎของการถอนเมื่อคิวถึง หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย คนหรือน้อยกว่าการชำระเงินจะดำเนินการทันทีผ่านช่องทางพิเศษนะครับ สำหรับผู้ใช้ที่ไม่สามารถชำระเงินได้ตรงเวลาจะมีการชดเชยเพิ่มเติมจำนวนเงินที่จ่ายเพิ่มขึ้น ทุกๆสองร้อยคะแนนในการจัดลำดับนะครับอ่ะไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมก็ต้องมารอดูนะครับหรือการสะสมแต้มของเรานะครับจะต้องสะสมอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้เรายังไม่ทราบนั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูอีกทีส่วนการเล่นของเราตัวเกมเฮ้ยถือว่าโอเคนะการเล่นถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเป็นไงนะ เห็นไหม ก็ผ่านด่านเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในด่านที่หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสองครับ ก็คือฟันไดโนเสาร์เล็บไดโนเสาร์นะทุกคนเล็บไดโนเสาร์นะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับเล็บไดโนเสาร์แล้วก็เปลือกหอยนะครับเมื่อก่อนนะครับถ้าเราเล่นช่วงแรกๆนะครับ เราจะได้ครั้งละสิบสองแล้วก็ครั้งละหกแต่ตอนนี้นะครับลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับเกมนี้นะครับก็รู้สึกว่าถ้าเราเล่นยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆคะแนนที่เราได้ก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับการเล่นของเรานะครับแต่การันตีแน่นอนนะครับแต่การันตีสำหรับ รายวันอ่ะกลางวันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูวิดีโอไปก่อนนะครับเพื่อจะทำภารกิจไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ตอนนี้นะครับเราก็ ดูวิดีโอเกินครึ่งทางมาแล้วนะครับเพื่อจะทำการสะสมสำหรับ แตรของเรานั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าจะคุ้มหรือเปล่าตอนนี้ดูใกล้จะเสร็จแล้ว อ่าตอนนี้ที่แปดสิบแปดโอ้โหแปดสิบแปดนะครับโอเคนะก็เหลือเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราทยอยเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันรอติดตามแล้วกัน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวมาทยอยอัปเดตให้นะครับว่า ถ้าเราสะสมแต่ครบประมาณ ห้าชิ้นนะครับหรือสามชิ้นแบบนี้ถ้าเราอัพครั้งเดียวจะเป็นยังไงนะก็ต้องมารอดูนะผมคาใจมากๆส่วน เงินที่เราได้ต่อวันนะการันตีแน่นอนจะเป็นงานรายวันก็จะได้วันละหกร้อยยี่สิบคะแนนโอ้โหโคตรน้อยนะหกร้อยยี่สิบคะแนนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากๆสะสมประมาณ ยี่สิบวันใช่ไหมประมาณยี่สิบวันนะครับสามารถถอนออกมาได้นะครับก็เป็นวันที่สองนะครับรอติดตาม อี พี หน้านะครับเดี๋ยวมาทยอยอัปเดตให้ในคลิปหน้าว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการถอนของเรานั่นเองเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ